สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่น่ารักแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะคะกลับมาพบกับคุณครูพวงเพชรนะคะหรือคุณครูพวงนะคะกับกิจกรรมวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะคะแล้ววันนี้คุณครูพวงเพชรนะคะก็มีผู้ช่วยนะคะมาช่วยคุณครูตั้งสองท่านเลยนะคะเอาละค่ะเด็กๆมารู้จักกับคุณครูนะคะว่ามีใครบ้างนะคะที่มาช่วยคุณครูพวงเพชรในวันนี้ เชิญแนะนำตัวค่ะ
คุณครูณัฐยานะคะ หรือว่าคุณครูหนิงนั่นเองค่ะ
ค่ะนะคะและท่านต่อมาค่ะ
คุณครูบุษบาค่ะ หรือว่าคุณครูอุ้มนะคะ
โอเคนะคะเมื่อเด็กๆได้รู้จักคุณครูทั้งสองท่านแล้วนะคะต่อไปครูพวงจะแนะนำนะคะกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้รับรองได้ว่าสนุกเหมือนเดิมเลยนะคะถ้ามาพบกับคุณครูพวงเพชรแล้วก็คุณครูณัฐยาคุณครูบุษบารับรองได้เลยว่าสนุกแน่นอนเลยค่ะ นะคะ กิจกรรมวิทยาศาสตร์ของเราวันนี้เราจะทดลองอะไรคะคุณครูณัฐยา
ทดลองเรื่องมหัศจรรย์เปลวไฟ
เปลวไฟ
ลอยน้
ลอยน้ำค่ะ นะคะวันนี้เราจะมาทดลองเกี่ยวกับมหัศจรรย์เปลวไฟลอยน้ำใช่ไหมคะคุณครูบุษบา
ใช่ค่ะ คุณครูพวงเพชรค่ะ
คุณครูบุษบาพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
คุณครูณัฐยาพร้อมหรือยังคะ
ำพร้อมแล้วค่ะ
แต่คุณครูพวงยังไม่พร้อมเลยเพราะอะไรเอ่ยก่อนที่จะให้เด็กๆนะคะมาสนุกกับกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์เราจะมาขยับ นะ อบอุ่นร่างกายกันก่อนนะคะอบอุ่นร่างกายกันก่อนสร้างความสนุกสนานด้วยเสียงเพลงก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะเอาละค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาสนุกกับคุณครูพวงด้วยเสียงเพลงเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะมาขยับ ร่างกายไปพร้อมกับคุณครูพวงเพชรคุณครูณัฐยาแล้วก็คุณครูบุษบา
บุษบา
ค่ะนะคะเพลงที่คุณครูพวงนำมาฝากในวันนี้นะคะคือเพลง คนพิ
เซ
เศษนะคะถ้าพร้อมแล้วไปชมแล้วก็ขยับแข้งขยับขาพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ Are you ready?
เย้
Yes 1 2 3มองดูฉันให้ดีสิมองดูฉันให้ดีสิฉันนี่คือคนพิเศษ มองดูฉันให้ดีสิมองดูฉันให้ดีสิฉันนี่คือคนพิเศษลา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  ลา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  ลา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 โอ้ เอาละค่ะเด็กๆคะเมื่อเด็กๆได้ฟังเพลงไปแล้วนะคะได้อบอุ่นร่างกายขยับแข้งขยับขาใช่ไหมคะคุณครูณติยา
ใช่แล้วค่ะคุณครู
ต่อไปก็จะถึงขั้นตอนการทดลองแต่ก่อนที่เราจะไปทดลองกันเราจะต้องมารู้จักกับอะไรคะคุณครูบุษบา
อุปกรณ์ค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะเราต้องมารู้จักอุปกรณ์ของเราก่อนนะคะ คุณครูบุษบาคะอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างคะ
มีแก้วน้ำค่ะ
มีแก้วน้ำนะคะ2ใบเลยนะคะ มีอะไรอีกคะคุณครูณติยา
น้ำเปล่าค่ะ
มีน้ำเปล่านั่นเองค่ะมีอะไรอีกคะ
เทียนค่ะเทียนมีหลายีชนิดนะคะ
มีเท ยน นะคะมีหลายสีด้วยของคุณครูพวงนะคะออกสีเหลืองๆนะคะที่เราใช้ไหว้พระใช่ไหมคะคุณครูบุษบา
ใช่ค่ะคุณครูพวงเพชร
ใช่ค่ะนะคะส่วนหลายๆสีของคุณครูณติยานะคะมีทั้งสีเขียวสีชมพูสีส้มนะคะ สีฟ้าก็มีใช่ไหมคะ
มีหลายสีเลยค่ะ
มีหลายสีเลยนะคะนี่เป็นเทียนวันเกิดนั่นเองทำไมถึงใช้เทียนวันเกิดคะวันนี้คุณครูพวงเพชรแล้วก็คุณครูทั้งสองท่านนะคะอยากให้การทดลองวันนี้มีสีสันใช่ไหมคะคุณครูคะ
วันเกิด ใช่ค่ะ จะได้มองเห็นชัดเจน
จะได้มองเห็นชัดเจนแล้วก็หลากหลายสีด้วยนั่นเองค่ะใช่ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ
ค่ะจะได้ตื่นเต้น
นอกจากเทียนแล้วยังมีอะไรอีกคะคุณครูณติยา
เรียกว่าอะไรคะ ไฟแช็กค่ะ
ไฟแช็กนั่นเองนะคะนี่ไฟ
มีชามแก้วค่ะ
มีชามแก้วนั่นเองนะคะเด็กๆคะ แล้วขาดไม่ได้เลยอันสุดท้ายนะคะคุณครูบุษบาคะ นี่คืออะไรคะ
เข็มหมุดค่ะเด็ก
เข็มหมุดนะคะ สำหรับเข็มหมุดที่เราใช้วันนี้ลักษณะนะคะจะมี ปลายเป็นยังไงคะคุณบุษบา
ๆแหลมมากเลยค่ะ
คุณครูณติยาคะเด็กๆเวลาทำจะต้องให้ใครช่วยคะ
ให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลนะคะ เพราะว่ามันอันตรายค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันอันตรายมันอาจจะทิ่มมือหนูได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไฟแช็กก็เหมือนกันนะคะอันตรายถ้าสมมุติว่าเด็กเอาไปเล่นนะคะเอาไปจุดนู่นนี่นั่นนะคะมันอาจจะเกิดไฟไหม้บ้านใช่ไหมคะคุณครูบุษบา
โอ้ ใช่แล้วค่ะ
ใช่เราต้องระมัดระวังนะคะต้องดูในการดูแลของผู้ปกครองนั่นเองค่ะ เอาละค่ะคุณครูบุษบาคุณครูณติยาเราจะเริ่มการทดลองเลยไหมคะ
ค่ะ เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
โอเค เอาละค่ะเด็กๆคะเมื่อมาถึงการทดลองนะคะขั้นตอนที่1เลยนะคะเราจะต้องทำยังไงก่อนคะคุณครูบุษบา
เทน้ำใส่แก้วเลยค่ะเด็ก
ใช่แล้วค่ะคุณครูบุษบาเทเลยค่ะ
เทเยอะไหมคะคุณครูพวงเพชร
เยอะนิดนึงพอค่ะเท 2 แก้วเลยนะคะ
พอแล้วค่ะ แก้วหนึ่งค่ะ
เท่ากันเลยนะคะพอค่ะเก่งมากค่ะคุณครูบุษบา โอ้ เอาละค่ะขั้นตอนต่อมาทำยังไงคะคุณครูณติยา
นำเทียนที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็เข็มหมุดค่ะ
ใช่ค่ะเข็มหมุดมา
เสียบเข้าไปตรงก้นของเทียนนะคะ
ใช่ค่ะให้อยู่กึ่งกลางด้วยนะคะเด็กๆค่ะทำไมเราถึงต้องเสียบเข็มหมุดคะ
ค่ะ
เพราะว่านะคะ มันจะทำให้เทียนของเราเป็นยังไงคะคุณครูณติยาตั้งอะไรคะ
ตั้งตรงอยู่ตรงกลางค่ะ
ตั้งตรงเพื่อเป็นตัวถ่วงนะคะ
ใช่
ตัวถ่วงเทียนนะคะให้เทียนของเราตั้งตรงนั่นเองค่ะ
ถ้าเราไม่เสียบหมุดล่ะคะ คุณครูพวงเพชร มันจะเป็นยังไงคะ
นั่นสิคะคุณครูบุษบาคุณครูบุษบาอยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้ เรามาลองกันไหมคะ
อ่า
ลองเลยค่ะ
เอา
ของ
อันนี้ให้คุณครูบุษบานะคะเอาโชว์ให้เด็กๆดูหน่อยค่ะ นะคะนี่เทียนของคุณครูบุษบาเอาของคุณครูณติยาค่ะ
มีเข็มหมุด่นะคะ
นี
เสียบอยู่
มีเข็มหมุดเสียบอยู่นั่นเอง
แต่เด็กๆต้องระวังนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องให้ผู้ปกครองดูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเอาละค่ะเมื่อเราได้แล้วทีนี้คุณครูพวงเพชรจะให้คุณครูบุษบาที่เทียนไม่มีเข็มหมุดนะคะแล้วก็คุณครูณติยาเทียนที่มีเข็มหมุดปักอยู่ตรงกลางลำเทียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเทียนทั้งสอง ลงไปในน้ำสิคะ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ลงไปในแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่นะคะ ว่า ทั้งสองเนี้ยนะคะ จะต่างกันยังไงเด็กๆสังเกตดูนะคะ 1 2 3 ลงไปเลย
หนึ่ง สอง สาม เป็นยังไงคะ
โอ้โห เอาเรามาให้เด็กๆดูใกล้ๆกันค่ะคุณครูณติยาคุณครูบุษบา
ค่ะ
ชูเลยค่ะ
ว้า ว
ว้า
ว้าว
เด็กๆเห็นไหมคะ
ว
เห็นความแตกต่างไหมคะ คุณครูพวงเห็นนะคะคุณครูบุษบาของคุณครูบุษบาไม่มีเข็มหมุดนะคะปักอยู่ที่แกนกลางลำเทียนจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ลอยขึ้นเลยค่ะคุณครูพวงเพชรค่ะ
ลอยขึ้นเพราะว่าไม่มีเข็มหมุดเป็นตัว
เข็มหมุดค่ะ
ถ่วงนั่นเองนะคะมาดูของคุณครูณติยาค่ะเป็นยังไงคะคุณครูณติยา
ค่ะ เทียนตั้งตรงเลยค่ะ
เทียนตั้งตรงเลยนะคะตรงดิ่งเลยแต่ว่า
ค่ะ
จมหรือลอยคะ
จมหรือลอยคะเด็กๆ
จมหรือลอยคะคุณครูบุษบา
จมค่ะ
จมลงไปค่ะ
จมลงไปทำไมถึงจมนะคะเพราะว่า เทียนนะคะที่มีเข็มหมุดนะคะมันจะเกิดแรงถ่วงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำให้เทียนนี่จมลงไปนะคะแรงถ่วงจากเจ้าเข็มหมุดนั่นเองนะคะต่อไปเราจะมาให้เทียนลอยน้ำโดยกัน
จุดไฟ
นะคะเอามาดูกันค่ะต่อไปนะคะเราจะมาทดลองจุดไฟนะคะที่เทียนของเรานะคะ ของคุณครูพวงเพชรนะคะที่เสียบหมุดไว้จะจุดไฟของคุณครู บุษบาก็จะจุดเหมือนกันนะคะแต่ว่าต่างกันตรงที่ไม่มีอะไรคะคุณครู
บุษบา ไม่มีเข็มหมุดเสียบไว้ค่ะ
ใช่ค่ะเอาละค่ะเรามาทดลองเลยมาค่ะคุณครูณัฐิยา
หนึ่ง ติดหรือยังคะ
มาค่ะคุณครูบุษบา ทีนี้เราจะมาเอาเทียนลงไปในแก้วน้ำพร้อมกันนะคะคุณบุษบาคะ เอานับค่ะ
หนึ
หนึ่
1
ง
่ง
สอง
สอง
2
สาม
3วางมือค่ะ
ว้า
ปล่อยเลยค่ะ โอ้ของคุณครูพวงเป็นยังไงคะ
ค่อยๆนะคะ ว้า
ว้าว
วเอามาใกล้ๆเลยค่ะเอามาใกล้ๆเลย
เอามองดูสิคะ
มองดูสิคะ
ว้าว
ของคุณครูพวงเพชรนะคะที่มีเข็มหมุดนะคะที่มีเข็มหมุดนะคะแล้วก็ของคุณครูบุษบาที่ไม่มีเข็มหมุดนะคะ ของคุณครูบุษบา
เป็นยังไงคะ
ไม่ตั้งตรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลอยขึ้น
ลอยแล้วไฟเป็นยังไงคะ
เทียนก็ดับ
ดับเลยค่ะ
ดับเลยเพราะว่าเทียนมันโดนกับอะไรคะ
โดนน้ำค่ะคุณครูพวง
โดนน้ำนั่นเองส่วนของคุณครูพวงเพชรนะคะเทียนจะมี ฟาลาฟิน
ฟิน
นั่นเองนะคะหรือไขมันชนิดหนึ่งนั่นเองนะคะที่ไม่เปียกน้ำค่ะนะคะก็เลยทำให้
น้
เกิดน้ำตาเทียนขึ้นนะคะครูพวงอยากให้เด็กๆเห็นน้ำตาเทียนชัดๆนะคะ ครูพวงขอใช้เทียนใหญ่นะคะ
ำค่ะ
เด็กๆจะได้รู้ว่าน้ำตาเทียนคือยังไงนะคะนี่ค่ะระวังนะคะน้ำตาเทียนก็คือที่หยดลงไปนะคะ
นั่นละค่ะ
หยดลงไปอันนี้เขาเรียกว่าน้ำตาเทียนเห็นไหมคะมันสามารถลอยอะไรได้คะคุณครูคะ
ตาเทียน ลอยน้ำได้ค่ะ
ลอยน้ำค่ะ
ลอยน้ำได้ไปหยดใส่ชาม
มันมีสารคาราฟินค่ะ
นะคะ ชามแก้ว ฟาลาฟินนะคะ มองเห็นไหมคะ นี่ค่ะน้ำตาเทียน
ค่ะ
หยดเลยหยดเยอะๆเลยนะคะ
อ๋อจมน้ำไหมคะครูพวง
ไม่จมเลยค่ะนะคะเหมือนดอกไม้ ลอย ในชามแก้วเลยใช่ไหมคะคุณครูบุษบา
ใช่ค่ะคุณครูพวงเพชร
โอ้สวยจังเลยค่ะ
สวยมากเลยนะคะ
ครูพวงจุดเทียนที่อยู่ในแก้วหน่อยค่ะ
จุดเทียนที่อยู่ในแก้วด้วยนะคะเพราะว่าคุณครูได้เตรียมไว้แล้วนะคะ
ได้ถือแก้วด้วย จะได้เห็นค่ะ
เด็กๆจะได้เห็นชัดๆนะคะ
ชัดเจ น
ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะลูกนะ หนูก็เชียร์คุณพ่อคุณแม่นะคะขณะทำกิจกรรม แล้วก็ไม่เปิดพัดลมด้วยนะคะเวลาที่หนูทดลองอยู่ที่บ้าน เพราะไม่อย่างนั้นมันจะเป่าไฟของเรานะคะ โอ้โห โรแมนติกมากเลย
เทียนอยู่ในน้ำก็ไม่ดับเลย
ไม่ดับนะคะลอยน้ำนะคะ เพราะว่ามีน้ำตาอะไรคะ มี
น้ำตา
น้ำตา
น้ำตาเทียน
เทียน
เทียน
นั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้ครูพวงขอดับนะคะ
มี
นั่นแหละค่ะ นะคะ โอ้โหสวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ
สวยมาก
สวย
เอ
เลยค่
มากเลยค่
๊ะอยากปิ
ะ
ะ
ดไฟจังเลยค่ะลองปิดไฟได้ไหมคะคุณครูคะ
ปิดไฟเลยค่ะ
ปึ๊บ
ว้า
อู้
ว้า
ว
วสวยมากเลยโอ้โหถ้าวันไหนที่เป็นวันเกิดนะคะหรือว่ามีวันสำคัญในครอบครัวใช่ไหมคะคุณครูคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราสามารถนำมาตกแต่งนะคะในสถานที่จัดงานได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
โอ้โห คุณพ่อนะคะอาจจะทำเซอร์ไพรส์คุณแม่นะคะโอ้โหสร้างบรรยากาศให้โรแมนติกให้ครอบครัวของเรามีแต่ความ
สุ
สุข
ข
มีแต่ความสุขความอบอุ่นนะคะก็สามารถนำไปทำได้เพียงแค่ว่าเราจะต้องระมัดระ
วาง
วัง นะคะโอ้โหสวยมากเลยนะคะ มองดูใกล้ๆค่ะคุณครูคะ
ว้า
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 ว สวยจัง
ว
ว
เลย
สวยมากๆเ
สวยมากเลยค่ะ
ครูพวงคะแล้วทำไมเทียนอยู่ในน้ำมันทำไมมันไม่ดับคะ
ลย อ๋อที่เทียนอยู่ในน้ำนะคะทำไมถึงไม่ดับเพราะว่าเทียนนะคะมีสารชนิดหนึ่งนะคะที่เขาเรียกว่าคาลาฟินนะคะฟาลาฟินนั่นเองหรือไขมันชนิดหนึ่งนะคะเมื่อมันโดนความร้อนนะคะโดนความร้อนมันก็จะละลายนะคะแต่มันยังลอยอยู่บนผิวน้ำเมื่อมันยังลอยอยู่บนผิวน้ำนะคะและบวกกับเข็มหมุดนะคะที่มาคอยถ่วงเจ้าเทียนไว้นั่นเองนะคะทำให้เทียนตั้งตรงนะคะแล้วก็ลอยอยู่ในน้ำได้อย่างเสมอกันเลยนะคะเทียนของเราไม่จมน้ำนะคะแล้วก็ตั้งตรงแล้วก็ยังมี
ว้า ว ค่ะ ค่ะ
น้ำตาเทียนนะคะที่เป็นสารฟาราฟินนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วยพยุงนะคะไม่ให้
เทียนจมน้ำแล้วก็ไม่ดับด้วย
เทียนจมลงไปในน้ำนั่นเอง แล้วเทียนของเราก็ไม่ดับด้วยนะคะโอ้โห เก่งมากเลยค่ะโอ้เป็นยังไงคะเด็กๆคะสนุกไหมคะ ครูพวงเชื่อว่าเด็กๆต้องสนุกแน่นอนเลยใช่ไหมคะ ไปทำอยู่ที่บ้านนะคะเด็กๆขาแต่ว่าอย่าลืมต้องระมัดระวังนะคะจะทำเอง
ได้ไหมคะครูพวง
ไม่ได้ค่ะนะคะถ้าจุดไฟแล้วมันจะเกิดอะไรคะคุณครูบุษบา
ไม่ได้
อาจจะโดนมือเราก็ได้ค่ะ
อาจจะโดนมือเรานะคะหรือไปไหม้สิ่งของก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะคะต้องรู้จักระมัดระวังเอาละค่ะนะคะคุณครูก็สรุปให้ฟังแล้วว่าเทียนเป็นยังไงทำไมถึง
ค่ะ
ลอยอยู่ในน้ำได้นะคะเพราะว่ามีสารชนิดหนึ่งนะคะหรือไขมันชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าฟาลาฟิน
ซัก ฟาลาฟิน
นะคะ มันจะไม่เปียกน้ำนะคะแล้วก็สามารถลอยอยู่บนผิวน้ำได้นั่นเองนะคะเด็กๆคะเอาละค่ะสำหรับการทดลองสนุกๆนะคะ คุณครูก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ แล้วมาดูในคลิปหน้านะคะว่าคุณครูพวงเพชร คุณครูณติยา คุณครูบุษบา จะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทดลองกันนะคะ เราจากกันด้วยเสียงเพลงดีไหมคะ
ดีเลยค่ะคุณครูพวง
อ้าวดีเลยนะคะอ้าวมาจากกันด้วยเสียงเพลงค่ะ 1 2 3โดเรมีฟาซอน ซอนซอนทีลาซอนซอนลาทีโด วันนี้หมดเวลา bye bye กันก่อน ขอลาเพื่อนพี่น้องโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบเจอ วันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye บ๊ายบายค่ะ